สรุปผลการสำรวจแบบสอบถามภาวะเศรษฐกิจประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม ดัชนีรวมชี้วัดเศรษฐกิจจังหวัด ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจจังหวัดชะลอตัวจากเดือนก่อนที่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชนเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวจากเดือนก่อนที่ระดับ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง และดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ระดับ เจ็ดสิบสองจุดเก้า สำหรับความเชื่อมั่นต่ออนาคตเศรษฐกิจภาพรวมในอีก หก เดือนข้างหน้าคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ระดับ เจ็ดสิบสองจุดแปด ผลการสำรวจแบบสอบถามภาคการเกษตร ผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนเนื่องจากอยู่ในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ราคาสินค้าเกษตร และกำไรของเกษตรกรเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวจากเดือนก่อน เนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดน้อยลง การจ้างงานภาคเกษตร และราคาค่าจ้างเกษตรกร ลูกจ้างเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน เนื่องจากมีความต้องการแรงงานภาคเกษตร เพื่อเตรียมการเพาะปลูกข้าวนาปรังมันสำปะหลังและอ้อยโรงงาน สำหรับแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวมในอีก หก เดือนข้างหน้าคาดว่าจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากจะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยว ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญของเกษตรกรได้แก่ข้าวนาปรังมันสำปะหลังและอ้อยโรงงานเป็นต้น ผลการสำรวจแบบสอบถามภาคอุตสาหกรรม ผลผลิตสินค้าอุตสาหกรรมลดลงจากเดือนก่อน เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชา ทำให้ผู้ประกอบการลดกำลังการผลิตสินค้าลง ผลประกอบการการจ้างงานภาคอุตสาหกรรม และราคาค่าจ้างแรงงานลูกจ้างเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวจากเดือนก่อน เนื่องจากโรงงานชะลอการผลิตสินค้า สำหรับแนวโน้มภาคอุตสาหกรรมภาพรวมในอีก หก เดือนข้างหน้าคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวจากเดือนก่อน เนื่องจากผู้ประกอบการผลิตสินค้าตามความต้องการของผู้บริโภค และแนวโน้มเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัว ผลการสำรวจแบบสอบถามภาคบริการ ผลประกอบการและการจ้างงานภาคบริการเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวจากเดือนก่อน เนื่องจากมีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่ง พลัส และจังหวัดมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่น วาย อี ซี Food Festival Jurassic Mania เป็นต้น ประกอบกับมีวันหยุดยาวหลายวันช่วยกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยภายในจังหวัด ส่วนราคาค่าจ้างแรงงานลูกจ้างเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน เนื่องจากแรงงานภาคบริการมีน้อย และค่าจ้างแรงงานอยู่ในระดับสูงสำหรับแนวโน้มภาคบริการภาพรวมในอีก หก เดือนข้างหน้าคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน เนื่องจากจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยว ผลการสำรวจค่าครองชีพและต้นทุน ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคชะลอตัวจากเดือนก่อน เนื่องจากยังคงมีภาวะเงินเฟ้อส่วนราคาค่าจ้างแรงงานราคาค่าวัตถุดิบ และต้นทุนอื่นๆเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน เนื่องจากราคาน้ำมันดีเซลยังอยู่ในระดับสูง ส่งผลให้ต้นทุนค่าขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้น ผลการสำรวจแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนภาพรวม แนวโน้มการจ้างงานในอีก หก เดือนข้างหน้าคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนตามแนวโน้มการจ้างงานภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการ สำหรับแนวโน้มการลงทุนในอีก หก เดือนข้างหน้าคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนตามแนวโน้มการลงทุนภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการ กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม ขอขอบคุณทุกหน่วยงานภายในจังหวัด ที่ให้ความร่วมมือด้วยดี ขอบคุณครับ